Galaxy A21s ในราคา 2,200 บาท มือ 2 มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่อยากจะได้มือถือมือ 2 ราคาถูกๆ นะครับ สั่งซื้อออนไลน์ ผมแนะนำให้ดูพ่อค้าให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องติดตามพ่อค้าคนนั้นบ่อยๆ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูข้างในเลย เพราะว่าพอดีกล่องมันบุบค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมเคยซื้อกับลุงคนนี้ มาครั้งหนึ่งแล้วนะทุกคน แล้วก็แกขายถูกมาก แกบอกว่าเครื่องมันใช้ได้ปกติ ไม่ใช่สวยเลย สวยโรยเลยนะ แกพิมพ์ กันกระแทกมาให้อย่างดีเลยนะครับผม หรือคนที่ผมซื้อในเพจกลุ่มเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเพจอะไรไว้ให้แล้วกันนะครับผม ก็ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพ่อค้าแล้วก็เพจ แล้วก็มีคนไปแอบอ้างชื่อเอาช่องผมไปแอบอ้างนะครับ ผมก็เลยไม่ขึ้นชื่อพ่อค้าแล้วกันนะครับ แถมเคสมาให้ด้วยนะครับผม สรุปคือมันไม่ได้มีอะไรแตกนะครับ กล่องแค่มันบุบเฉยๆ แต่ว่าลุงแกใส่กันกระแทกมาให้อยู่ แล้วก็มีเคส โหแต่ขนส่งนี่แย่มากเลยนะ ดีนะมันไม่แตกนะครับ เคสมันเป็นรอยหน่อยๆนะครับ รอยเปื้อนหน่อยๆโหแต่ตัวเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับ สียังสวยอยู่ มีรอยใช้งานนิดหน่อยนะครับ กล้องหลังให้มาถึง 4 ตัว 48 ล้านพิกเซลเลย ด้านล่างเป็น Type C นะครับผม หน้าจอใหญ่ 6.5 นิ้ว แล้วก็กล้องในจอเป็นสไตล์แบบ Infinity O นะครับผม ไม่เปิดไม่ปิดเครื่องอีกแล้วนะ เจอเหมือนกับ A11 เลยนะครับ พ่อค้าไม่ยอมปิดเครื่องอีกแล้ว นี่ เปิดมายังค้างหน้า Google Chrome อยู่เลย โอ้ดีนะ มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือไม่ยอมปิดเครื่องเลย ลองทัชสกรีนก็โอเคนะทุกคน ไม่ใช่หน้าจอเปลี่ยนมานะครับ หน้าจอแท้ๆเลย แล้วก็ไม่ได้ติดรายเดือนอะไรนะครับ ไม่มีตำหนิ ซึ่งผมก็แปลกใจอยู่มันราคาถูกมาก แต่ก็ยังว่า A12 RAM 4 ยังราคาประมาณ 2,500 2,700 เลยตอนนี้ ซึ่งตัวนี้ A21s นะครับ ตัวนี้จะเป็น Android One UI 3.1 นะครับ Android 11 แล้วก็ RAM 3 เอง ที่ลุงแกขายถูกแล้วก็ขายตามสภาพไม่มีชุดชาร์จอะไรเงี้ย นะครับแกก็เลยขายถูกๆรุ่นนี้ในปี 2022 มันก็ยังถือว่าน่าซื้อน่าใช้งานอยู่เพราะว่าตัวเนี้ยราคาเปิดตัวมาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,200 มันจะมี 2 รุ่นนะรุ่นแรม3 ROM 32 แล้วก็รุ่นแรม6 ROM 128 กิกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Exynos 850 นะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะทุกคนชาร์จไวด้วย 18 วัตต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรองรับใส่ซิม 2 ซิมนะครับ 3G 4G ด้วยนะครับผม ก็หน้าจอใหญ่ดีกล้อง 48 ล้านนะครับ ส่วนเรื่องกล้องนะครับผมกล้องหลังก็ให้มาถึง 4 ตัวนะครับกล้อง 48 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยดีอยู่นะทุกคนปรับแสงค่ารูรับแสงอะไรต่างๆได้นะครับแต่ว่าวิดีโอนี้จะถ่ายได้แค่ 1080p 30 frame rate นะครับไม่ได้ถึง 60 frame rate ถ้าเอามาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับผมว่ามันก็ยังถือว่าตอบโจทย์
มันเหมือน
เรซซิ่งเกิดใหม่
ผมว่าดีกว่าซื้อมือถือจีนแดงอ่ะหลายเท่าเลยถ้าได้ในราคานี้เพราะว่า A12 ที่ผมเคยแจกไปหรือทำคลิปไปก่อน ตอนนี้ก็หาซื้อได้แค่ราคา 2,000 กว่าบาทหรือมือถือรุ่นแรม4 Samsung หลายรุ่นนะครับหรือว่าแบรนด์อื่นๆหลายรุ่นณตอนนี้นะครับรุ่นท็อปๆหลายรุ่นณตอนนี้มือ2ก็หาซื้อได้ราคาถูกๆ 2-3,000 บาท แต่ว่าตัวนี้ที่ผมเอามาก็เพราะว่าหนึ่งคือมันดีไซน์รูปทรงอ่ะสวยหน้าจอใหญ่แล้วก็แบตเยอะ ก็อย่างที่เอามาลองเทียบให้ดู Samsung Galaxy A11 นะครับดีไซน์ทันสมัยหน้าจอใหญ่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยดีไซน์จะคล้ายๆเหมือนกับ Samsung Galaxy A51 ที่เป็นรุ่นพี่มาก่อน A21s เนี่ยจะมีสแกนนิ้วมือด้านหลังนะครับสแกนใบหน้าได้นะครับส่วน A51 เนี่ยจะสแกนนิ้วใต้จอประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับในปี 2022 นะครับก็เอามาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปเล่นเกมพวก RV Free Fire PUBG ได้นะ ราคามือ2ตอนนี้เขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 3,900 สภาพดีมีกล่องอุปกรณ์ครบนะครับ แล้วก็ผมเห็นใน Shopee เขาขายกัน 4,500 เลยนะทุกคน โอ้โห แต่ลุงแกขายแค่ 2,200 แต่ก็อย่างว่ามันเป็นมือ2ตามสภาพ นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ชุดชาร์จ ก็ถือว่าคุ้มอยู่กึ่งหนึ่งก็คุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ว่าถ้าเพิ่มเงินอีกหน่อยก็จะได้ A12 ที่เป็นแรม4 ROM 128 ประมาณ 2,500 2,700 ประมาณนี้นะครับ หรือ 2,900 A12 ที่เป็น 128 กิก ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไปลอง test เกมให้ดูละกันนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมลอง test เกมไหนก็คอมเมนต์ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมไปลองใช้งานดูก่อน ผมว่าอาจจะมีตำหนินะครับ แต่ว่ามันมีรอยใช้งานอยู่ แล้วก็รอยใส่เคส นะครับ อาจจะมีตำหนิอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ดูแล้วหน้าจอก็ไม่ได้เปลี่ยนมา ไม่ได้ติดรายเดือนอะไรนะครับ แต่มีอาการช้ากระตุกกระตุกนิดหน่อย นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแรม3กับเครื่องมือ2ประมาณนี้ สภาพที่ผมลองใช้ดูนะ แต่อย่างอื่นเดี๋ยวถ้ามีตำหนิหรือปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับ กับในคลิป Test Game เลย